สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้หัวข้อที่ผมจะคัดเลือกมานะครับผมเป็นหัวข้อใหม่ของ อ่าช่องนะครับผมก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ เก้าความเชื่อโบราณอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับผมก็เป็นสิ่งที่คนโบราณอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่ผมคัดมานะครับผมว่าถือว่ามีประโยชน์ทีเดียวสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าความเชื่อโบราณก็อาจจะมีทั้งคนที่รู้แล้วและคนที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าความเชื่อโบราณที่ เขาถือกัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นความเชื่อโบราณที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าถ้าเกิดเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้เรามีความมั่นใจและมีเขาเรียกว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อคนหลายๆคนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่ผมจะบอกว่าบางทีมันก็มีเหตุผลรองรับในความเชื่อเหล่านี้เหมือนกันถามว่าผมก็จะเอามาบอกให้ฟังด้วยว่าเหตุผลบางอย่างที่เป็นเก้าข้อเนี่ยบางข้อเนี่ยผมจะบอกเหตุผลรองรับด้วยว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเก้าข้อนี้กันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับผม อ่าก็มาถึงอย่างแรกแล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับกรงนก นะครับผมกรงนกคุณอาจจะเคยเห็นว่ากรงนกแต่ละบ้านเนี่ย ทำไม บ้างบางบ้านถึงเลี้ยงนกบางบ้านถึงไม่เลี้ยงนก แต่ผมจะบอกว่ากรงนกเนี่ยคนโบราณความจริงถ้าเป็นคนจีนเนี่ย เขาความจริงผมจะบอกว่าความเชื่อทุกความเชื่อเนี่ยไม่ใช่ผมจะบอกว่าให้ให้เชื่อเลยนะคือให้ใช้วิจารณญาณในการเชื่อเพราะบางอย่างก็อาจจะแบบ ยากที่จะเชื่อได้เช่นกันแต่ผมก็คัดมาไว้เฉยๆก็เราฟังหูไว้หูไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการเชื่อหน่อยนะครับผมอย่างเช่นกรงนกเนี่ยคนจีนบอกว่ากรงนกเป็นคนที่คนที่คุณเคยเห็นไหมว่าคนที่แบบอ่าเป็น คนเสเพอ่ะคนเสเพที่หิ้วกรงนกไปหิ้วกรงนกมาแล้วก็แบบ ถ้าเกิดคุณเคยดูหนังจีนสมัยโบราณที่แบบเขาจะเป็นพวกคุณชายอ่ะเขาเขาจะเรียกว่าคุณชายไม่เอาไหนเขาจะแบบถือกรงนกเราก็เดินไปตามที่ต่างๆไปหลีหญิงอ่ะเขาจะเป็นคุณชายประเภทพวกนั้นน่ะจะหิ้วกรงนก ค่อยสอยติดตามไปด้วยเสมอ คนพวกนั้นคือเขาเรียกว่าคนที่อันนี้ขอพูดตรงๆนะ แต่ผมก็คัดมาจากตำราเหมือนกันนะเขาเรียกว่าคนที่เจริญยากหรือไม่เจริญเพราะเลี้ยงนก เลี้ยงนกพวกนี้คือทำไมถึงไม่เจริญอันนี้ก็ผมจะบอกว่าเพราะกักขังตัวเองและขาดอิสระทำให้คุณหาความก้าวหน้าไม่เจอนี่คนจีนเขาถือแต่ถามว่าคนไทยถือไหมคนไทยก็ถือเช่นกันว่ากรงนกคือสัญลักษณ์คือการกักขังยิ่งถ้าเป็นคนรุ่นใหม่บางคนก็ถือว่ากรงนกเนี่ยเป็นการกักขังตัวเองไม่ให้ไปไหนอิสรภาพไม่ให้พบกับอิสรภาพเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณจะเลี้ยงนกเนี่ยคุณอันนี้ความจริงแต่คนสมัยใหม่อย่างหนึ่งนะเขาก็ถือว่าเลี้ยงนกแบบปล่อยก็มีเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแต่สมัยก่อนคุณจะเห็นยากมากเลยที่เลี้ยงนกแบบปล่อยก็คืออะไรก็คือแบบคุณสามารถปล่อยให้มันไปไหนอิสระแล้วเรียกกลับมาแต่ถามว่าถ้าคุณไม่ใช่คนที่ร่ำรวยจริงๆเลี้ยงยงเลี้ยงเหยี่ยวอะไรอย่างนี้เนี่ยสมัยก่อนคุณจะเห็นยากมากสำหรับคนที่ เลี้ยงเหยี่ยวหรือเลี้ยงนกแบบปล่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบเป็นเทคโนโลยีสมัยนี้ที่สามารถเลี้ยงนกแบบปล่อยและให้กลับมาเพราะอาจจะยังไม่ถึงยุคก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นกรงนกถ้าเรามาเข้าเรื่องเลยก็คือว่ากรงนกคือการกักขังตัวเองและขาดอิสระถ้าสำหรับคนที่เขาถือในเรื่องพวกนี้เพราะกรงนกเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีโดยเฉพาะคนจีนด้วยแล้ว อย่างที่สองนะครับคือการใส่เครื่องประดับหรือเสื้อผ้าหัวกะโหลกในวันเสาร์จะทำให้ดูขลังลึกลับและมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับผมจะย้ำหน่อยหนึ่ง เสื้อผ้าและหัวกะโหลกในวันเสาร์เนี่ย คือว่าวันเสาร์เนี่ยถ้าตามกำลังของวันเนี่ยอันนี้ผมก็รู้รู้มาบ้างว่าคือวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่ สีม่วงสีดำหรือสีออกทึบเป็นสัญลักษณ์ของวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแล้ววันเสาร์เกิดจากผีขโมด นะครับผมสัญลักษณ์ของวันเสาร์ที่ตามตำราโหรไทยเนี่ยถือว่าเกิดจากผีขโมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเรา ใส่เสื้อ สีดำหรือสีทึบ ที่เป็นออกสีออกหม่นๆหรือสีเทาอะไรก็ได้อย่างนี้เนี่ยหรือบางทีก็ทำมีรูปหัวกะโหลกเนี่ยในวันเสาร์จะทำให้เสริมกำลังวันและทำให้แบบว่าดูมีความขลังดูมีความเสน่ห์ในตัวโดยเฉพาะผู้หญิงที่ใส่เสื้อ รูปหัวกะโหลกแล้วมีสีดำเนี่ยในวันเสาร์จะช่วยทำให้มีเสน่ห์แบบลึกลับและดูมีเสน่ห์ไอ้และและดูมีความขลังมีอำนาจในตัวตรงนี้ถามว่าใครที่อยากจะลองก็ลองไปดูได้มันก็ไม่เสียหายอะไรก็ลองไปทดสอบดูได้นะครับว่าจะมีเสน่ห์จริงหรือเปล่ามีความลึกลับมีความขลังมีอำนาจหรือเปล่า และส่วนอย่างที่สามนะครับผมก็ อันนี้ผมคัดมานะครับผมก็พยายามคัดที่มันน่าจะดูดีนะครับผม ก็ แล้วมันแล้วบางอย่างก็สามารถใช้ได้จริงแต่ผมเห็นชัดเจนเลยว่ากรงนกเนี่ยถ้าบ้านไหนมีกรงนกเยอะเนี่ยคือเลี้ยงแต่นกแล้วก็มีเสียงว้าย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 เนี่ยส่วนใหญ่บ้านนั้นจะ มีปัญหาครับอันนี้เห็นมาเยอะแล้วเพราะตอนที่อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยอาจารย์ของผมทีนึงนะก็ เห็นบ้านไหนมีกรงนกก็บอกให้เอากรงนกออกนะครับผมแล้วก็เห็นบางทีก็เห็นต้นไม้กวาดหรือต้นอะไรที่เหมือนไม้กวาดก็จะให้เอาออกด้วย นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะอยู่ตรงทุกตรงแล้วมันแบบว่าจะให้เอาออกหมดนะคือถ้าเกิดต้นไหนที่มีไม้กวาดเนี่ยแล้วมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย อาจารย์ก็จะให้เอาออกแต่ถ้าเกิดกรงนกเนี่ยคือ แนะนำให้เอาออกเลยอันนี้ผมไม่ได้บังคับใครนะแต่กรงนกเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีมากๆไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามเพราะว่ามันเป็นพลังที่เคลื่อนไหว นกเป็นสัญลักษณ์ที่ต้องบินถ้าเกิดมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ คือมันไม่ได้บินนะมันอยู่ในกรงแต่ถ้าคุณเลี้ยงปล่อยแบบต้องพาไปปล่อยแล้วก็ให้บินกลับมานี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แล้วส่วนอย่างที่สามคือตะวันตกนะครับผมทางตะวันนี่เป็นความเชื่อของตะวันตกทางตะวันตกเชื่อว่าใส่กาต่างหูเกือกม้านะครับผมจะขับไล่โชคลาภอันนี้ก็ข้ามไปนะครับผมก็เล่าให้ฟังนะมันก็มีรายละเอียดแค่นี้ เขาบอกว่าอันนี้ความจริงก็ไม่เหมือนกับตะวันออกด้วยนะไม่รู้ตะวันออกเขาคิดว่ายังไงแต่ว่าตะวันตกเชื่อว่าใส่ต่างหูเกือกม้า จะทำให้ ขับไล่โชคลาภก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าก็มาดูอย่างที่สี่ดีกว่าออกเดทวันศุกร์นะครับอย่างที่สี่คือออกเดทวันศุกร์ถ้าเกิดใส่เสื้อสีฟ้าหรือสีพาสเทลหรือสีน้ำเงินสว่างจะทำให้ดูมีความเท่เกิดขึ้นมีสไตล์สดใสร่าเริงและอย่างหนึ่งคือที่สำคัญถ้าเกิดผู้หญิงใส่เสื้อพาสเทลสีฟ้าหรือเสื้อสีฟ้าจะทำให้ผู้ชายที่ออกเดทกับผู้หญิงแบบใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยคิดกับเราในแบบฐานะจริงจังมากกว่าที่เดทแก้เหงาอะครับผม ก็ลองไปทำดูก็ได้นะครับผมอย่างที่ห้านะครับผม อย่างที่ห้านี่ความจริงเขาบอกว่าห้ามให้น้ำหอมคนรักเพราะอาจจะเลิกกันถ้าให้น้ำหอมคนรักเนี่ยคืออย่างเช่นผู้ชายให้น้ำหอมคนรักหรือผู้หญิงให้น้ำหอมคนรักอะไรอย่างนี้เนี่ยคือถ้าให้เนี่ย ควรขอเงินสักเล็กน้อยก็ได้ว่าเป็นแบบสินน้ำใจว่าอะไรอย่างนี้ว่าอย่างเช่นคุณให้เขาแล้วอาจจะขอเงินสักเขาสักหน่อยว่าเป็นการแก้เคล็ดว่าสักห้าบาทสิบบาทแก้เคล็ดอะไรประมาณนี้ส่วนข้อที่หกนะครับผม ห้ามให้ไอ้เดี๋ยวห้ามใช้น้ำหอมของเพื่อนเพราะว่าอาจทะเลาะกันเพราะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันก็เหมือนกินสาบเสือผมจะพูดข้อนี้มีเหตุผลนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้น้ำหอมเพื่อนไปฮะใช้น้ำหอมเพื่อนมาเนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะเหมือนกับว่าคุณไป แบบเหมือนกับคุณยืมคนนั้นคนนู้นยืมใช้ไปใช้มาแล้วบางทีอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้เพราะว่ามัน ยืมไปแล้วมันอาจจะหายไปหรือว่ายืมไปมันอาจจะเกิดการที่แบบว่าทะเลาะกันนะครับผมเพราะว่าการใช้น้ำหอม ไปมาเนี่ยคือมันก็อาจจะเกิดการ คอมเมนต์กันนะครับผม เพราะว่า ในที่ผมไปหามาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเกิดการทะเลาะกันหรืออาจจะเกิดแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าตีกันได้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณไปใช้ของเขาแล้วคุณอาจจะเกิดการทำหายหรืออาจจะเกิดการ ไม่รักษาของเขาเพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณแต่คุณก็เลยไม่ใช้ไม่ระวังอย่างเช่นน้ำหอมของเพื่อนคุณไม่รู้ว่ามันเป็นของแพงคุณก็เลยมาใช้ซะเยอะเลยหรือใช้ซะหมดอะไรประมาณนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดการเขม่นกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดการทะเลาะกันอย่างที่เจ็ดนะครับผมอย่าใช้ของมีตำหนิ ความจริงตรงข้อเนี้ย อันนี้ขอพูดตรงๆนะแม่ผมก็สอนเยอะนะ ตรงอย่าใช้ของไม่มี เช่นถ้าเกิดผมทำหวีหวีของผมหักตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะ ถ้าหวีของผมหักแม่ผมจะบอกว่าให้ทิ้งไปเลย เพราะว่าเป็นความเชื่อที่คนจีนสอนมา โดยเฉพาะครอบครัวของผมสอนมาก แต่นี่ผมก็ไปเห็นในตำราเหมือนกันก็เลยบอกว่าเออผมก็เคยประสบมา ผมก็เลยเอามาลงมาในนี้นะครับผม ก็อย่าใช้ของมีตำหนิครับผม อย่างเช่นว่าถ้าเกิดต้มหูข้างเดียว แต่บางคนเนี่ยก็ออกแบบมาต้มหูข้างเดียวใช่ไหม แต่ต้มหูข้างเดียวนี่บางทีมันก็ออกแบบมาอย่างนั้น แต่ความจริงก็เป็นลักษณะไม่ดีนะ ต้มหูข้างเดียวเนี่ยคนใส่ต้มหูข้างเดียว ก็คือหมายถึงเป็นคนที่ทำอะไร แบบว่าจะไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย เป็นคนทำอะไรที่แบบว่ากึ่งกึ่งกลางๆสำหรับคนที่ใส่ต้มหูข้างเดียว เพราะเป็นคนที่แบบว่าเหยาะๆแย่ๆ ก็คือมันเป็นลักษณะที่คนโบราณเขาพูดกัน เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่สิ คือถ้าเกิดคนที่ จะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งต้องมีความสมบูรณ์ อย่างเช่นว่าไหนๆคุณจะใช้ของดี คุณจะทำอะไรเนี่ยก็ใช้ของที่มันดีๆไปเลย หรือบางคนก็อาจจะ เหมือนกับเศรษฐีอ่ะใช้รองเท้าคู่หนึ่ง ทำไมคุณต้องใช้รองเท้าคู่หักๆ หรือบางทีก็ไปซื้อรองเท้าถูกๆ แล้วก็พังไปแล้วก็ยังใช้ต่ออีกอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อรองเท้าคู่แพงๆมาใช้ คุณก็สามารถใช้ต่อได้จนกว่ามันจะ พังไป ไอ้ตรงนี้ก็คือใช้ของดีไปเลย แต่ถ้าถึงเวลาพังคุณก็เปลี่ยน คือใช้ของดีไปเลยนะครับผม แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะให้ชีวิตดูราบรื่นเนี่ยยังไงเนี่ย คุณใช้ของจะถูกจะแพงก็ได้ แต่ขอให้คุณเนี่ย ใช้ของที่ เปลี่ยนก็ได้นะ ผมใช้คำนี้คือเปลี่ยน คืออาจจะใช้ อะไรก็ได้บางอย่าง แต่ว่าของตกแต่งในบ้านอะไรคุณก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพังหรือหักไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน หรืออาจจะเก็บไปในที่ที่มิดชิดไปเลย หรืออาจจะทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่ใช้ของมีตำหนิก็ถือว่าถามว่ามันจะทำให้เป็นชีวิตเป็นอย่างไร คือทำให้ชีวิตไม่ราบรื่นครับ จะทำอะไรก็ซวยครับ ขอบอกตรงนะ เพราะว่ามันก็อาจจะเกิดเหตุประเภทพวกนี้ได้ และส่วนอย่างที่แปดนะครับผม กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่ากระเป๋าตังค์ขาดเท่ากับไม่ดีครับ เพราะกระเป๋าตังค์เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราต้องเคารพเงินในกระเป๋าของเรา เพราะว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยเป็นสิ่งที่เก็บสิ่งที่เราจะใช้จ่าย ความจริง ผมจะบอกว่าถ้ากระเป๋าตังค์ขาดคุณลองคิดดูนะแล้วคุณใส่เงินลงไป ไม่ว่าจะใส่สิบบาทอันน้อยไปนะ คือผมจะบอกว่าถ้าคุณใส่พันหนึ่งสองพันสามพัน แล้วคราวนี้ปรากฏว่าถ้ากระเป๋าตังค์ขาดแล้วมันรั่ว แล้วมันอาจจะทำเงินหล่นหายไปได้หมด ตรงนี้ก็คือเงินของคุณก็จะสูญออกไปนะครับผมก็พูดถึงความเป็นไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ากระเป๋าตังค์ขาดผมพูดตรงๆนะ เนื่องจากความที่ ดูไม่ราบรื่นเขาเรียกว่าดูไม่น่าดูไม่น่าชมแล้วด้วยเนี่ย พอเราที่คุณหยิบออกมาคนก็จะหาว่าคุณโลโซด้วย และอย่างหนึ่งคือ กระเป๋าตังค์เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ มีเงินหน่อยอย่างงกเรื่องกระเป๋าตังค์เลยคุณก็ใช้หนังกระเบนหรืออะไรแพงๆหน่อยก็ได้ผมแนะนำนะคือใช้ของดีไปเลยเถอะและอย่างหนึ่งคือถ้าเก่าขาดก็ทิ้งไปเลยนะครับผม เพราะมันจะทำให้การเงินรั่วไหลก็อย่างที่บอกไงรั่วไหลนี่คือรั่วไหลจ่ายง่ายนะเพราะว่า ตามตำราเขาบอกมาอย่างนี้แล้วบางทีเงินที่คุณใส่ไปบางทีก็จะหายไปโดยที่คุณไม่รู้จะ ตั้งตัวด้วยเพราะว่าบางทีมันก็จะมีการรั่วกระเป๋าอย่างเช่นกระเป๋าฉีกไงเพราะความจริงกระเป๋าขาดมันก็เหมือนกระเป๋าฉีกอยู่แล้วแล้วส่วนเก็บเงินไม่อยู่ก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะทำให้เหมือนกับพลังงานบางอย่างในกระเป๋าตังค์เนี่ยมันจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจกับอุปกรณ์เก็บเงินของคุณเลยนะครับผม แล้วส่วนความเชื่อสุดท้ายเป็นความเชื่อที่คนโบราณน่าจะมีอยู่แล้วคือความเชื่อขึ้นบ้านใหม่ครับผม คนโบราณเชื่อคนไทยโบราณเชื่อว่าเวลาเข้าบ้านใหม่ต้อง เอ่อยกข้าวสารครับผม ความจริงเรื่องเกี่ยวกับข้าวของคนโบราณเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะว่าคนไทยโบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องข้าวสารหรือความมั่งคั่งร่ำรวยกับข้าวสารมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับผม ความจริงจะอุดมสมบูรณ์พูนสุขอยู่ตลอดเวลาหรือจะทำให้ เขาเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมีความร่าเริงเอ้ยมีความสุขมีความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ข้าวสารสำคัญมากถ้าคุณตอนขึ้นบ้านใหม่คุณยกข้าวสารไป แล้วก็ให้เอาแหวนเงินแหวนทองเอาสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยเข้าบ้านเขาเรียกว่าต้อนรับเข้าบ้านใหม่เอาข้าวสารเข้าไปในคลังสมบัติของคุณคือเข้าไปในบ้านแต่ความจริงรายละเอียดตรงพิธีเนี่ยเขาเรียกพิธีขึ้นบ้านใหม่เนี่ยอาจจะต้องไปไหว้เจ้าที่ไหว้พระประธานก่อนแล้วก็เอาสิ่งเป็นมงคลเข้าบ้านเขาเรียกว่าพิธีเขาเรียกว่าพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับผมแล้วก็เอา ของมงคลเข้าบ้าน โดยเฉพาะข้าวสารนี่ขาดไม่ได้เป็นพิธีที่สำคัญมากนะครับผมก็อย่าละทิ้งพิธีตรงนี้ไปเพราะเป็นความเชื่อของคนโบราณ ก็เป็นพิธีที่ ส่วนใหญ่แล้วคนโบราณหรือว่ายุคสมัยใหม่บางทีก็มีคนที่สืบทอดต่อความเชื่อตรงนี้ก็เอาสิ่งของเข้าบ้านนะครับผมที่เป็นมงคลก็แต่ต้องมีสามลำดับคืออันนี้ผมขอพูดให้ฟังว่ามันจะต้องมีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่จะเข้าไปในบ้านหลังใหม่ หรือบางทีแล้วอย่างที่สองก็คือการไหว้ เขาเรียกว่าไหว้พระประธานก่อนแต่ความจริงเดี๋ยวคุณไปหารายละเอียดได้อะถ้าคือผมแค่เกริ่นให้ฟังเฉยๆเพราะเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อน อย่างที่สามก็คือเอาสิ่งของเข้าไปในบ้านไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นสมบัติของคุณเข้าไปในบ้านแล้วก็ทำพิธีเหมือนกับทำให้เฮงเฮงเฮงเหมือนกับว่าว่าเอาเฮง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 บ้านนี้เฮงเฮงอะไรประมาณเนี้ยครับผม ก็นี่คือคร่าวๆที่ผมเล่ามานะก็ความเชื่อทั้งเก้าเนี่ย เป็นความเชื่อที่ ผม พูดตรงๆนะผมคัดมาจากที่ต่างๆทั่วโลกนะอย่างเช่นความเชื่อตะวันตก ที่ว่าใส่ต่างหูเกือกม้าจะขับไล่โชคลาภ ก็เป็นความเชื่อของตะวันตกส่วนออกเดทวันศุกร์ให้ใส่เสื้อสีฟ้าพาสเทล หรือสีน้ำเงินสว่างก็จะดูเท่ความจริงเอาไปลองทำดูไม่เสียหายนะครับผมสำหรับคนที่น่าอยากจะมัดใจของแฟนอยู่หรือว่ามัดใจของคนที่คุณรักอยู่แต่ผมจะบอกว่าความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้คุณร่ำรวยถ้าเกิดคุณทำอย่างเดียวแล้วคุณเป็นคนขี้เกียจเป็นคนสันหลังยาวไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยเป็นคนอย่างเช่นว่าย้ายบ้านใหม่มาเอาข้าวสารเอาอะไรมาตั้งแล้วแล้วคุณนอนเฉยๆขี้เกียจเปิดดูทีวีมันก็ไม่รวยหรอกครับก็พูดตรงๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่เสื้อวันศุกร์แล้วก็ ใส่เสื้อสีฟ้าพาสเทลน้ำเงินสว่างแล้วก็ เป็นคนหงอยๆเหงาๆเพียงแต่ผมพูดเลยนะสีฟ้ามันเป็นสีที่ทำให้คุณสดใสแต่ว่ามันต้องออกมาจาก inner ของคุณด้วยคือคุณต้องเป็นคนสดใสในตัวด้วยมันอาจจะมีพลังบวกในการที่ทำให้คุณรู้สึกสดใสได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อารมณ์กวีกวาดเป็นคนที่ ห่อเหี่ยวอ่ะเป็นคนที่ห่อเหี่ยวในตัวอยู่แล้วมันก็จะช่วยคุณได้แค่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็จะดึงดูดคนรักได้เช่นกันว่าทำให้คนรักรู้สึก เหมือนกับไปไปกับสีของคุณน่ะมันจะแบบทำให้คุณรู้สึกเป็นคนที่น่าอ่อนหวานเป็นคนที่น่าทนุถนอมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ช่วยทำอะไรเลยอย่างเช่นว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ความอ่ะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลยเป็นคนที่แบบว่าไม่ action ไม่กระตือรือร้นมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับผมความเชื่อพวกนี้มันมีความหมายในตัวของมันทั้งหมดเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ใช้ได้หมดทั้งทุกความเชื่อเป็นความเชื่อที่ผมคัดมาไว้ทั้งหมดผมไม่เอาความเชื่ออย่างที่แบบว่ามันไม่มีประโยชน์นะอย่างเช่นว่า ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนแต่ความจริงความห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนนี่ก็มีความหมายของมันนะเพราะคุณอาจจะไปตัด โดนเนื้อของคุณได้แต่เดี๋ยวนี้มันมีไฟฟ้าทั่วไปหมดแล้วถ้าเกิดคุณเปิดไฟคุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วคุณจะไปโดนอะไรหรือบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็เป็นความเชื่อที่ผมเล่ามาให้ฟัง ก็จบไปสำหรับ ความเชื่อโบราณอะไรดีอะไรไม่ดีเก้าความเชื่อโบราณอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีธารัชสองห้าหกมาได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมก็ผมก็ ดูลายมือพี่ซีสองอย่างนะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีดูลายมือพี่ซีสองอย่างนะครับผม สำหรับออนไลน์นะใครที่ต้องการติดต่อทักไลน์ดีผมก็ติดต่อทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมผมทิ้งอะไรดีไว้ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็ใครที่ติดต่อทักเข้ามาก็ทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างมาใครที่ออกจากคลิปไปแล้วหรือ ต้องการติดต่อทักไลน์ดีก็ทักผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างวิธีการทักเข้ามาก็ทักเข้ามาปกตินะครับผม ก็ทักเข้ามาปกติแล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้คุณไปนะครับผมใครที่ทักกันไปทักกันมาแล้วไม่รู้เรื่อง ผมก็อาจจะเป็นฝ่ายโทรไปนะครับผม อาจจะเป็นฝ่ายโทรไปหาคุณเองเลยนะครับผมโทรไลน์นะครับผมก็ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับสายจากผมไปก็ได้นะครับผมที่เป็นฝ่ายโทรไปก็อาจจะเป็นผู้โชคดีไปนะครับผมที่โทรไลน์ที่ผมเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณถ้าเกิดมันทักกันไปทักกันมาแล้วไม่รู้เรื่องส่วน ผมเป็น ผมจะแจ้งนะครับว่านี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ก็มีดูลายมือพีซีสองอย่างก็อย่างที่บอกไปแล้ว ดูให้คุณเนี่ยผมดูให้คุณผ่าน speakerphone ทางโทรไลน์ก็มีอะไรก็คุยผ่านทางโทรไลน์ได้นะครับผม ลายมือพีซีก็สอบถามราคาสอบถามอะไรหรือสอบถามรายละเอียดมาก็ส่งรายละเอียดให้ไปนี่คือดูทางออนไลน์ส่วนมีสองอย่างอย่างหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูลายมือเอ้ยมีดู วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดาสองอย่างนะครับผม ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ได้ คือแบบ วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นการดูแบบ Exclusive ใครที่ต้องการดูแบบ Exclusive ก็แบบ วี ไอ พี นะครับผม คือให้ผมเป็นโค้ชชีวิตส่วนตัวให้กับคุณเป็นโค้ชจริงจังให้กับคุณแก้ปัญหาคือต้องการดูจนกว่าจะแก้ปัญหาได้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรในใจมีปัญหาเรื่องธุรกิจการงานหรือมีหนี้มีอะไรต่างๆที่เคลียร์ยากหรือมีปัญหาอะไรที่ต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆแบบก้าวกระโดดจากชีวิตที่เป็นอยู่แบบเดิมแล้วไม่ต้องการแบบเดิมอีกต่อไป หรือต้องการพัฒนาให้ มั่นคงกว่าเดิมหรือจะอะไรต่างๆนานาที่คุณไม่สนที่ไม่พอใจอยู่ หรือว่าต้องการให้พัฒนากว่าเดิมก็แนะนำแบบ วี ไอ พี นะครับผมเป็นการดูแบบ Exclusive ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณก็แนะนำแบบ วี ไอ พี วี ไอ พี มีอยู่สี่อย่างในการลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งตัวเลขนะครับผมใครมีตัดตัวเลขอะไรที่ต้องการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าจะเป็น บ้านเลขที่บัตรประชาชนหรือจะเป็นทะเบียนรถหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเลขก็ให้ผมดูได้หรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับ ให้ผมดูโหงวเฮ้งอะไรก็เอามาให้ดูได้หรือของใครก็ตามก็เต็มที่กันไปเลยนะครับดูกันยาวๆไปเลย ก็มีหลายคนที่มาดูกับผมก็ได้รับการการันตีมาหลายท่านแล้วว่า เขา ไปได้ดีหลายคนแล้วนะครับผมจากคนที่เคยเป็นหนี้ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจไปแล้วจากคนที่เคยเป็นลูกน้องเขามาก่อนตอนนี้ก็มีเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจ ที่ มั่นคงแล้วก็ปังไปแล้วหลายคนนะครับผม ก็บางคนก็เป็นดาราบางคนก็เป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศบางคนก็เป็นเจ้าของกิจการที่มาดูกับผมตอนนี้ก็มีชีวิตที่จากร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า นะครับผม ก็ส่วนแบบธรรมดาเป็นอย่างไรแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไอ้แบบธรรมดาเป็นการดูแบบลายมือพีซีแล้วก็ดูแบบ จำกัดเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็แบบออนไลน์ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาหรือบ้านอยู่ไกลหรือบ้านอยู่ต่างประเทศแบบออนไลน์นะครับผมก็มีสามแบบให้เลือกอย่างที่บอกไปแล้วก็ใครจะสะดวกแบบไหนหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่จริตของท่านเลยใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครที่ ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่กำลังติดตามกด subscribe ก็ เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผม